สวัสดีวันนี้นำเสนอราดหน้าห่อไข่หรือไข่ห่อนี่ผมปรุงเครื่องปรุงไปแล้วครับโดยแหวกไข่ออกมาแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเนี่ยจะเป็นเส้นหมี่นะครับข้างบนนี้ก็จะโปะด้วยไข่นะครับปรุงไปแล้วก็เอา น้ำราดหน้ามาราดเลยครับสมชื่อนะครับ มีอะไรบ้างครับไก่ใช่ไหมครับยุคนี้ยุค ประหยัดต้องเอาไก่นะครับ ไก่ถูกกว่าหมูนะครับมีถั่วลันเตา มีผักบรอกโคลี โอเคพอครับผมชอบน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับน้ำไม่เยอะเกินไปนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น แกงบดฟักทองครับเดี๋ยวเราต้องกิน ราดหน้าก่อน กินราดหน้าไข่กับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ในตัวน้ำก็จะมีไข่ด้วยนะ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการชิม เส้นแล้วก็พระเอกมันคือไข่นะเราต้องเอาไข่มาโปะชิมด้วย การที่มีไข่